สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ครูชาอิงอีกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราแม่กกกันนะคะ ซึ่งเราได้เรียนไปแล้วคาบที่แล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เรามาดูว่ามาตราแม่กกเนี่ยมีตัวสะกดอะไรบ้างนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ มาตราแม่กกหรือมาตรากกก็คือคำที่มีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งเราจะอ่านออกเสียงเหมือนกับมีกอไก่เป็นตัวสะกด ซึ่งมีทั้งการใช้สระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะ คำที่อยู่ในมาตราแม่กกที่สะกดด้วย สระเสียงสั้นอย่างเช่นคำว่าสุนัขนะคะ ต่อไปเรามาดูสไลด์ถัดไปนะคะ ให้น้องสังเกตคำต่อไปนี้ให้น้องอ่านด้วยนะคะ อ่านว่าเลข อ่านว่าโรค อ่านว่าเมฆ ทีนี้อ่านว่านาค น้องมาดูว่าแต่ละคำมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้าง อย่างเช่นคำที่หนึ่งคำว่าเลขขอไข่เป็นตัวสะกดคำที่สองคอควายเป็นตัวสะกดคำที่สามคอระฆังเป็นตัวสะกดคำที่สี่กอไก่เป็นตัวสะกดทีนี้น้องสังเกตคำทั้งสี่นี้ เวลาเราอ่านเราจะอ่านออกเสียงเหมือนกับกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะอย่างเช่นลอเอขอเลขเห็นไหมสะกดด้วยขอไข่แต่เราอ่านออกเสียงเป็นกอไก่รอโอคอโรคสะกดด้วยคอควายแต่เราอ่านเหมือนกับกอไก่เป็นตัวสะกดมอเอคอเมฆคอระฆังแต่เราอ่านเหมือนกับมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะส่วนคำว่านาคก็ตรงกับมาตรานะคะ ต่อไปเรามาดูสไลด์ถัดไปค่ะ ให้นักเรียนอ่านคำคล้องจองต่อไปนี้แล้วให้น้องสังเกตคำนะคะขณะที่น้องอ่านน้องต้องสังเกตคำไปด้วยน้องดูคำที่พยัญชนะที่ ครูอิงขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะซึ่งตัวที่ขีดเส้นใต้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านว่าข้างเผือก แปลว่าอะไรน้องก็หาเองนะลูกนะ เลือกมาก ผาฉุก ตุ๊กเก แม่นก ประมุข ครุกครี มีโชค โลกร้อน ก้อนเมฆ รู้จัก ขวักถั่ว ตัวเล็ก เด็กไทย ไว้จุก สกปรก ตกแตก เบกกระจก นกกระจอก กระบอกไม้ เมื่อน้องอ่านคำคล้องจองนี้จบลงไปแล้วน้องสังเกตเห็นว่าคำแต่ละคำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกอไก่ไม่ว่าจะเป็นขอไข่นะคะจะอ่านออกเสียงเหมือนกับมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะอย่างเช่นน้องดูคำว่าก้อนเมฆ สะกดด้วยคอระฆังแต่เราอ่านว่าก้อนเมฆเหมือนกับมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ น้องมาดูคลิปถัดไปนะคะ เรามาเรียนรู้ความหมายของคำจากประโยคต่อไปนี้ เมื่อน้องอ่านประโยคแล้วให้น้อง พิจารณาว่าคำที่ครูอิงขีดเส้นใต้เนี่ยหรือคำที่ครูอิงเปลี่ยนเป็นสีแตกต่างไปจากเพื่อนเนี่ยน่าจะหมายความว่าอย่างไรให้น้องคาดคะเนไปก่อนนะคะ แม่บอกว่าโชคดี ที่มีลูกน่ารักฉะนั้นคำว่าโชคดีนักเรียนคิดว่าน่าจะหมายความว่าอย่างไรนะคะเดี๋ยว ไปดูประโยคที่สองพี่เล่นสาดน้ำในวันสงกรานต์จนเปียกโชคคำว่าเปียกโชคน้องลองจินตนาการดูว่าน่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไป เราไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยเพราะจะติดโรคได้ก็เหมือนอย่างเช่นในปัจจุบันเนี้ยเราไม่ไปคลุกคลีกับคนที่เป็นโควิด ฉะนั้นคำว่าคลุกคลีน่าจะแปลว่าอะไรจินตนาการไปก่อนนะคะ ต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประมุขของชาติ ประมุขแปลว่าอะไรหมายความว่าอย่างไรนะคะ ต่อไป พวกเรามีความผาสุกเพราะ พวกเราต่างรักและสามัคคีกันน้องลงมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่บอกว่าโชคดีที่มีลูกน่ารัก โชคดีน่าจะหมายความว่าอย่างไร พี่เล่นสาดน้ำในวันสงกรานต์จนเปียกโชคเปียกโชคน่าจะหมายความว่าอย่างไรนะคะ เราไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยเพราะจะติดโรคได้ ต่อไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประมุขของชาติ ต่อไปประโยคสุดท้าย พวกเรามีความผาสุกเพราะพวกเราต่างรักและสามัคคีกันทีนี้ เรามาดูว่าคำที่ครูอิงลงท้ายพื้นหลังเป็นสีเหลืองเนี่ยน่าจะหมายความว่าอย่างไรทีนี้ครูอิงมีตัวเลือกให้น้องเลือกนะคะ เอาน้องมาดูเลยค่ะเรามาจับคู่กันนะคะว่าคำว่าโชคดีคำว่าเปียกโชคคำว่าคลุกคลีคำว่าประมุขคำว่าผาสุกน่าจะหมายความว่าอย่างไรครูอิงให้น้องดู1 นาทีนะคะครูอิงให้น้องดู1 นาทีว่าหมายความว่าอย่างไรคำว่าโชคดีน่าจะหมายความว่าอย่างไรนะคะ ดูค่ะเอาละเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะโชคดีคือ อะไรมาเฉลยกันค่ะโชคดีคืออะไรคะ โชคดีก็คือสิ่งที่นำผลมาให้โดยไม่ได้คาดหมายเอาไว้โดยไม่ได้คาดหวังเอาไว้โอ้อยู่ๆถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โชคดีจังเลยไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ ต่อไป คำว่าเปียกโชคหมายความว่าอย่างไรคำว่าเปียกโชคก็คือเปียกชุ่มไปทั้งตัวเลยเราเล่นสงกรานต์กันเปียกไปทั้งตัวเลยต่อไป คำว่าคลุกคลี หมายความว่าการเข้าปะปนรักคนกันเข้าไปใกล้ชิดกันเข้าไปเล่นด้วยกัน คลุกคลีต่อไป คำว่าประมุขหมายถึงผู้เป็นใหญ่เป็นหัวหน้าของประเทศนะคะ ต่อไป คำว่าผาสุก หมายความว่าความสำราญความสบายใจนะคะเอาทวนใหม่อีกครั้งนะคะ ทวนใหม่อีกครั้งค่ะน้องมาดูโชคดีหมายถึง โชคดีหมายถึงสิ่งที่นำผลมาให้โดยไม่ได้คาดหมายเอาไว้ ต่อไปคำว่าเปียกโชคหมายความว่าเปียกชุ่มไปทั้งตัว ต่อไปคลุกคลีก็หมายความว่าเข้าไปปะปนรักคนกับคน รักคนกับเพื่อนเข้าไปใกล้ชิดกัน ต่อไป ประมุขหมายถึงผู้เป็นใหญ่เป็นหัวหน้าของประเทศต่อไป คำสุดท้ายคำว่าผาสุกหมายความว่า ความสำคัญและความสบายใจนะคะ ต่อไปน้อง มาดูต่อไปนะคะให้น้อง ทำแบบฝึกหัดหน้า45นะคะขอโทษค่ะให้น้องทำแบบฝึกหัดหน้า45ข้อที่5นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้อง ทีนี้คำสั่งก็คือให้น้องหาคำที่อยู่ในมาตราแม่กกเพื่อให้กลุ่มคำเนี่ยสมบูรณ์นะคะน้องดูค่ะ เข้านอกออกใน แล้วน้องไอ้น้องไปหา รู้จักมักคุ้น ปกปักรักษา ต่อไปกระดุกกระดิกถ้าเคยฟังเร็วก็โอเคแหละ ข้าว ตอกดอกไม้ครูยิ่งได้ พูด ถ้าคุณไหนฟังได้เร็วสามารถ มีสมาธิในการฟังก็สบายแล้วเด็กฝึกหัดชุดนี้นะคะ สำหรับวิชา ภาษาไทยในคลิปนี้ หมดเพียงแค่นี้นะคะให้น้อง กลับไปทบทวนได้ในหนังสือแบบฝึกหัดนะลูกแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าน้องยังไม่เข้าใจน้องสามารถเปิดคลิปย้อนหลังดูได้นะคะเพื่อเป็นการทบทวนค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพบกับครูเอนะคะหน่วยเรื่องนี้นะคะจะเป็นหน่วยการเรียนรู้นะคะเรื่องเกี่ยวกับชีวิตพืชนะคะ ทีนี้มาดูตัวชี้วัดกันนะคะตัวชี้วัดในเรื่องนี้นะคะเพื่อที่จะระบุการต้องการของแสงและน้ำนะคะเพื่อการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็เพื่อตระหนักถึงความจำเป็นของพืชนะคะที่ได้รับแสงและน้ำนะคะเพื่อการเจริญเติบโต แล้วก็เป็นการสร้างแบบจำลองการ บรรยายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะทีนี้เราจะมาเรียนกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราจะมาดูโครงสร้างของพืชก่อนนะคะโครงสร้างของพืชนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะก็จะมีรากนะคะมีลำต้นมีผล มีใบแล้วก็มีดอกนะคะโครงสร้างของพืชนะคะจะมีรากมีลำต้นมีผลมีใบแล้วก็มีดอกนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าโครงสร้างของพืชแต่ละอย่างนะคะจะทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะอันแรกนี้นะคะก็จะเป็นรากนะคะ รากจะทำหน้าที่นะคะยึดพืชไว้กับดินและช่วยดูดน้ำและธาตุอาหารนะคะโดยที่รากจะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะก็คือเป็นรากแก้วนะคะรากแก้วนะคะจะทำหน้าที่ในการยังลึกลงไปในพื้นดินนะคะพบมากในพืชขนาดใหญ่นะคะส่วนรากฝอยนะคะจะเป็นรากเล็กๆนะคะที่แตกออกมาจากรากแก้วนะคะพบในพืชขนาดเล็กนะคะพืชบางชนิดนะคะจะมีทั้งรากแก้วและก็รากฝอยนะคะทีนี้ลูกดูนะคะว่า ถ้านักเรียนจะสังเกตรากแก้วไปดูได้ที่ไหน น้องไปดูในที่คุณแม่ได้เลยนะคะผักชีน้องสังเกตง่ายๆจะมีรากเป็นรากแก้วถ้าต้นหอมก็จะมีรากเป็นรากฝอยทำไมครูเอถึงบอกว่าไปดูที่คุณแม่คุณแม่ต้องซื้อผักชีกับต้นหอมไว้ทำกับข้าวแน่นอนเลยฉะนั้นน้องไปดูได้เลยนะคะ ว่าผักชีลักษณะของรากแก้วเป็นอย่างไรต้นหอมลักษณะของรากฝอยเป็นอย่างไรนะคะทีนี้ ลำต้น ลำดับต่อไปนะคะเป็นลำต้น ลำต้นจะทำหน้าที่นำน้ำและอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะ ต่อไปใบทำหน้าที่ในการผลิตอาหารนะคะส่งไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะมีส่วนที่สำคัญก็คือจะมีก้านใบมีขอบใบมีแผ่นใบและเส้นใบนะคะซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีใบที่ไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไป ดอกจะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์และทำให้เกิดผลแต่ละชนิดนะคะจะมีรูปร่างกลิ่นและสีที่แตกต่างกัน ต่อไปผลทำหน้าที่ขยายพันธุ์ภายในจะมีเมล็ดที่สามารถนำมาเพาะปลูก ผลพืชแต่ละชนิดนะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างเช่นมีขนาดมีรูปร่างมีกลิ่นและมีรสนะคะที่แตกต่างกัน ต่อไปทีนี้มาดูนะคะ หน้าที่และก็ชนิดของรากนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือรากนะคะคือส่วนของพืชที่เจริญมาจากรากแรกเกิดในเมล็ดนะคะเป็นส่วนที่อยู่ติดกับลำต้นนะคะเป็นส่วนที่ไม่พบข้อและปล้องโดยรากจะเจริญเติบโตลงไปในดินตามแรงดึงดูดของโลกนะคะจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะที่ละลายน้ำจากดินเข้าไปในลำต้นลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปดูด และเลี้ยงไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะคะยึดลำต้นให้ติดอยู่กับพื้นดินนี่ก็คือเป็นลักษณะของรากนะคะซึ่งชนิดของรากนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะก็คือ 1 รากแก้วนะคะเป็นรากที่เจริญเติบโตมาจากรากแรกเกิดนะคะภายในเมล็ดเป็นรากที่มีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีลำต้นจะโตบริเวณโคนแล้วค่อยๆเรียวเล็กจนไปถึงตอนปลายนะคะนี่ก็คือเป็นลักษณะรากแก้วต่อไปเป็นรากฝอยนะคะเป็นรากเล็กๆนะคะขนาดใกล้เคียงกันหมดนะคะมีการงอกเป็นกระจุกนะคะนี่ก็คือเป็นรากฝอยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลำต้นนะคะ ลำต้นคือส่วนของพืชที่เจริญเติบโตขึ้นสู่อากาศนะคะต้านแรงดึงดูดของโลกส่วนที่ต้อง มีข้อปล้องและตานะคะ ทำหน้าที่ก็คือเป็นโครงสร้างค้ำจุนต้นพืชนะคะและก็ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำแล้วก็ธาตุอาหารนะคะซึ่งชนิดของลำต้นเราจะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะก็คือ1เป็นลำต้นเหนือดินลำต้นที่เจริญเติบโตอยู่บนดินนะคะจะได้แก่ต้นไม้ยืนต้นนะคะต้นไม้ล้มลุกไม้พุ่มไม้เลื้อยเป็นต้นนะคะอาจจะเช่นยกตัวอย่างก็คืออาจจะเป็นต้นองุ่นต้นมังคุดต้นทุเรียนต้นเงาะนะคะ เป็นลำต้นเหนือพื้นดินทีนี้ อันที่สองนะคะจะเป็นลำต้นใต้ดินนะคะเป็นลำต้นที่เจริญเติบโตอยู่ใต้ดินนะคะจะมีลักษณะอ้วนได้แก่เป็นมันฝรั่งแห้วเผือกหอมแดงกระเทียมเป็นต้นนะคะเป็นลำต้นใต้ดิน ต่อไปใบนะคะใบก็คือเป็นส่วนของพืชที่มีสีเขียวส่วนที่มีสีเขียวนี้เราเรียกว่าเป็นคลอโรฟิลล์จะมีลักษณะเป็นแผ่นบางนะคะจะทำหน้าที่สร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสงหายใจและก็คายน้ำนะคะ ชนิดของใบก็จะแบ่งตามลักษณะของเส้นใบ 1. ใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะก็คือเป็นใบที่มีลักษณะใบเรียงแบนขนานกันเช่นใบข้าวโพดใบข้าวใบอ้อยหญ้าไผ่เป็นต้นน้องจะสังเกตเลยนะคะใบเลี้ยงเดี่ยวใบจะยาวๆจำไว้เลยใบหญ้าใบจะยาวๆใบข้าวโพดใบจะยาวๆและก็มีเคล็ดลับจะบอกนะคะใบเลี้ยงเดี่ยวพืชส่วนมากจะเป็นรากฝอยนะคะส่วนมากนะคะต่อไป2พืชใบเลี้ยงคู่คือมีลักษณะเส้นใบเรียงแบนเป็นรากแหนะคะอย่างเช่นใบลำไยใบพริกถั่วมะม่วงมะขามมะละกอเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น พืชใบเลี้ยงคู่ส่วนมากแล้วจะเป็นรากแก้วนะคะ ต่อไปดอกนะคะดอกก็คือ เป็นกิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจะทำหน้าที่ก็คือทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ได้แก่นะคะ1ก็จะเป็นเราเรียกว่าเป็นพืชดอกเดียวนะคะก็คือเป็นพืชดอกที่มีเพียงดอกเดียวอยู่บนก้านดอก อย่างเช่นในนี้นะคะดอกชบาเห็นไหมคะดอกต้อยติ่งดอกกุหลาบดอกฟักทองนอกจากนี้ยังมีดอกตำลึง นะคะ ทีนี้ ต่อไปพืชดอกช่อดอกช่อคืออะไรก็คือเป็นกลุ่มของดอกย่อยที่เกิดขึ้นบนก้านดอกเดียวกันและดอกย่อยแต่ละดอกอาจจะมีก้านดอกย่อยเช่น ดอกหางนกยูงดอกมะพร้าวดอกกล้วยไม้เป็นต้นนะคะ เห็นไหมคะดอกหางนกยูงในก้านดอกเดียวนะคะจะมีหลายดอกนะคะดอกกล้วยไม้นะคะดอกมะพร้าว ต่อไปการจัดประเภทของดอกแบบที่2นะคะโดยใช้อวัยวะสืบพันธุ์ของพืชเป็นเกณฑ์นะคะอาจจะแบ่งออกเป็นดอกสมบูรณ์เพศ กับดอกไม่สมบูรณ์เพศเอาทีนี้ลูกมาดูดอกสมบูรณ์เพศก่อนนะคะดอกสมบูรณ์เพศคืออะไรก็คือ1ดอกจะมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ภายในดอกเดียวกันมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันทำให้มันสามารถมีการปฏิสนธิได้นะคะ อย่างเช่นดอกชบา ดอกมะม่วง ดอกกุหลาบ ดอกบัว ดอกต้อยติ่ง ผักบุ้ง ถั่ว มะเขือ พู่ระหง กล้วยไม้ เป็นต้นนะคะ ต่อไปดอกไม่สมบูรณ์เพศ ดอกไม่สมบูรณ์เพศก็คือเป็นดอกไม้นะคะที่มีอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้ หรือเพศเมียอย่างใดอย่างหนึ่งในดอกเดียวนะคะ อย่างเช่น ดอกหน้างัว ดอกมะพร้าว ดอกมะละกอ ดอกตาล ดอกฟักทอง ดอกบวบ ดอกข้าวโพด เป็นต้นนะคะ ก็คือในหนึ่งดอกมีแค่เกสรเพศผู้ หรือเกสรเพศเมียเท่านั้น ทีนี้ทำอย่างไรล่ะมันถึงผสมเกสรกันได้ อาจจะใช้แมลงนะคะ เป็นตัวล่อแมลงนะคะ ให้มาดูดน้ำหวาน ดูดเกสรและเอาเกสรเพศผู้ไปวางบนยอดเกสรเพศเมียทำให้เกิดการปฏิสนธิหรือว่าลมก็ได้นะคะ ลมพัดเกสรเพศผู้ไปตกลงบนยอดเกสรเพศเมียก็จะทำให้เกิดการปฏิสนธิได้ ต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะก็คือจะเป็นผล ผลคืออะไร ก็คือเป็นรังไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิแล้วเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ อาจจะมีบางส่วนของดอกที่เจริญเติบโตมาด้วย หน้าที่ของผลก็คือจะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดนะคะ แล้วก็จะทำหน้าที่นำเมล็ดนั้นนะคะ ขยายพันธุ์ ผลจะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเมล็ดนะคะ ส่วนเมล็ดที่อยู่ในผลก็ทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ ทีนี้ชนิดของผลก็จะมี พืชผลเดียว ผลกลุ่มและผลรวมนะคะทีนี้มาดูผลเดี่ยวก่อน ผลเดี่ยวคืออะไร ผลเดี่ยวก็คือเป็นผลที่เกิดจากรังไข่อันเดียวในดอกเดียว เช่น ผลมะเขือ แตง ฟักทอง ส้ม มะม่วง ชมพู่ มะกอก 2 เป็นผลกลุ่ม ผลกลุ่มคือผลที่เกิดจากกลุ่มของรังไข่ในดอกเดียวกันของดอกเดียว เช่น น้อยหน่า สตรอเบอรี่ นมแมว การะเวก กระดังงา 3 เป็นผลรวมนะคะ ผลรวมก็คือผลที่เกิดจากรังไข่ของแต่ละดอกของดอกช่อ ซึ่งเชื่อมรวมกัน เช่น ผลสับปะรด ขนุน สาเก ยอ มะเดื่อ หรือว่าลูกหม่อนนั่นเอง มอนเมอรี่ที่บ้านเราปลูกกันเยอะๆนั่นเองไงคะ เอาทีนี้ลูกดูเห็นไหมคะด้านล่าง ถ้าผลเดียวน้องสังเกตดูง่ายๆเลย ส้ม มะม่วง มะเขือ ผลเดียว ถ้าผลกลุ่มสตรอเบอรี่น้อยนา เห็นไหมคะ ส่วนผลรวมก็จะเป็นลูกยอ สับปะรด ขนุน มะเดื่อ อันนี้นะคะ เป็นชนิดของผลนะคะ วันนี้นะคะครูเอนะคะก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ สไลด์น่ารักน่ารักนะคะ จากรวมสื่อวิทย์คุกกี้นะคะ ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ